รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางณัฐกฤตา สุขแสวง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสนิท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 โรงเรียนบ้านหนองสนิท ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 โดยเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน และจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2566 จำนวน 110 คน ด้านการบริหารการจัดการศึกษาโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองสนิทได้นำนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยจัดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะ โค้ชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ได้ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ครูดีมีเมตตาต่อศิษย์ และได้ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ที่เกี่ยวกับวิชาชีพอยู่เสมอ ใส่ใจในการแสวงหาความรู้ต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และเทคโนโลยี และเป็นแบบอย่างแก่คณะครูและนักเรียนในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยมีผลการปฏิบัติงานจากการบริหารสถานศึกษาในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ดังนี้ 1. ผลที่เกิดกับสถานศึกษา 1.1 โรงเรียนบ้านหนองสนิท ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เนื่องในงานร่วมเผยแพร่องค์ความรู้ในรูปแบบการแสดงนิทรรศการ เรียนดีมีความสุข กับ 10 นวัตกรรมสร้างสรรค์เยาวชนไทย ณ โรงเรียนหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 จากพลเอกสรยุทธ จุลานนท์ 1.2 โรงเรียนบ้านหนองสนิท ได้รับถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ ประเภทถุงยังชีพ รุ่นอายุ 10-13 ปี เนื่องในงานร่วมเผยแพร่องค์ความรู้ในรูปแบบการแสดงนิทรรศการ เรียนดีมีความสุข กับ 10 นวัตกรรมสร้างสรรค์เยาวชนไทย ณ โรงเรียนหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 จากพลเอกสรยุทธ จุลานนท์ 1.3 โรงเรียนบ้านหนองสนิท ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ ประเภท การแข่งขันหุ่นยนต์เตะจุดโทษ รุ่นอายุ 10-13 ปี เนื่องในงานร่วมเผยแพร่องค์ความรู้ในรูปแบบการแสดงนิทรรศการ เรียนดีมีความสุขกับ 10 นวัตกรรมสร้างสรรค์เยาวชนไทย ณ โรงเรียนหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 จากพลเอกสรยุทธ จุลานนท์ 1.4 โรงเรียนบ้านหนองสนิท ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ ประเภทการแข่งขันหุ่นยนต์เกษตรกร ฟาร์มมิ่ง รุ่นอายุ 10-13 ปี เนื่องในงานร่วมเผยแพร่องค์ความรู้ในรูปแบบการแสดงนิทรรศการ เรียนดีมีความสุขกับ 10 นวัตกรรมสร้างสรรค์เยาวชนไทย ณ โรงเรียนหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 จากพลเอกสรยุทธ จุลานนท์ การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยใช้หลัก 6 ป ดังนี้ ป ที่ 1 ประชุม ประชุมคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา ป ที่ 2 ประสาน ประสานภาคีเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานในชุมชน เช่น องค์กรการบริหารส่วนตำบล ตำรวจชุมชน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ในการดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษา ป ที่ 3 ประชาสัมพันธ์ ประกาศประชาสัมพันธ์การดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา และจัดทำแผนเผชิญเหตุ ป ที่ 4 ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการดูแลรักษาความปลอดภัยให้ทันสมัย โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดในสถานศึกษา และสามารถตอบได้ตลอดเวลาผ่านสมาร์ทโฟน ป ที่ 5 ป้องกัน ส่งเสริมให้ความรู้ครูและนักเรียนในการรักษาความปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ และการดูแลรักษาอุปกรณ์ ระบบไฟฟ้า น้ำประปาในโรงเรียน ให้มีความพร้อมในการใช้งาน และมีความปลอดภัย ป ที่ 6 ประทับใจ จัดบรรยากาศโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน เกิดความปลอดภัย มีความพร้อมในการเรียนการสอน และเกิดความประทับใจแก่ผู้มาใช้บริการและเยี่ยมชม ด้านเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และติดตามส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสทางการศึกษา ดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ตามความต้องการและความจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา และส่งเสริมให้ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษา ผลงานและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. เด็กชายทีฆายุ ชมพูแสน และเด็กชายชยางกูร โยธานันท์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หุ่นยนต์บังคับมือแบบล้อทำภารกิจ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทย ณ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนคร 2. เด็กชายฐิติพงษ์ ทองนรินทร์ เด็กชายจิรายุ ทองหุ้ม เด็กชายวิชยะ คเนรุพันธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หุ่นยนต์กู้ภัยบอร์ดทั่วไป ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทย ณ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนคร ผลงานครู นางสาวชนกนาถ เชิดชู ครูชำนาญการพิเศษ ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันการแสดงตลก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับเหรียญทอง นายศักดิ์ชัย หาสุข พนักงานราชการ 1. ผู้ควบคุมทีมได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทองอันดับ 5 ของประเทศไทย ในรายการ Thailand Championship 2024 การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติลำเลียงถุงยังชีพ รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ 2. ครูผู้ฝึกนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 หุ่นยนต์กู้ภัยบอร์ดทั่วไป ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ชิงแชมป์ประเทศไทย ณ จังหวัดสกลนคร